Do you believe in life after love?
ในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการบันเทิง มีคำกล่าวตลกร้ายที่กลายเป็นตำนานเล่าขานกันว่า หากวันหนึ่งโลกนี้ต้องเผชิญกับวันสิ้นโลกจากระเบิดนิวเคลียร์ จนทุกอย่างราบเป็นหน้ากลอง สิ่งมีชีวิตที่จะยังเหลือรอดอยู่บนกองซากปรักหักพังนั้น มีเพียงสองอย่าง 1. คือแมลงสาบ และ 2 คือผู้หญิงที่ชื่อ Cher ประโยคนี้ไม่ได้เป็นเพียงการล้อเลียนความอึดของเธอ แต่มันคือการสดุดีต่อผู้หญิงที่ยืนหยัดอยู่เหนือกาลเวลามานานกว่า 6 ทศวรรษ ในโลกที่เทรนด์ดนตรีเปลี่ยนไวยิ่งกว่าสภาพอากาศ และในอุตสาหกรรมที่พร้อมจะทอดทิ้งผู้หญิงทันทีที่พวกเธอเริ่มมีริ้วรอย Cher กลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม เธอไม่ได้แค่รอดชีวิต แต่เธอปฏิวัติตัวเองใหม่ในทุกๆ 10 ปี นี่คือเรื่องราวของเด็กหญิงที่ถูกมองว่าแปลกแยก สู่การเป็น Goddess of Pop ผู้ไม่เคยตายไปจากกระแสโลก Cher เชอริลิน ซากิเซียน เกิดเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 1946 เติบโตมาพร้อมกับความรู้สึกว่าตัวเองคือแกะดำ เธอเป็นลูกครึ่งอาร์เมเนียที่มีผิวเข้มและผมดำขลับ ท่ามกลางยุคที่อเมริกาเชิดชูเด็กหญิงผิวขาวผมทองแบบตุ๊กตาบาร์บี้ แต่สิ่งที่ท้าทายขนบที่สุดกลับไม่ใช่หน้าตา หากแต่เป็นเสียง ในยุคที่นักร้องหญิงต้องเสียงใสเหมือนระฆังแก้ว Cher กลับคำรามออกมาเป็นเสียงคอนทรัลโตที่ต่ำ ลึก และสั่นประสาท จนคนในห้องอัดถึงกับผงาดว่า นี่คือเสียงของสตรีหรืออสุรกายกันแน่ แต่ความประหลาดนั่นแหละ คืออาวุธที่ฟิลสเปกเตอร์ใช้สั่นสะเทือนวงการ และกลายเป็นลายเซ็นที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ เธอเริ่มต้นจากการเป็นนักร้องคอรัสเบื้องหลังในโปรเจกต์ Wall of Sound ของฟิลสเปกเตอร์ โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่า เสียงต่ำที่คอยหนุนอยู่หลังเพลงฮิตอย่าง Be My Baby กำลังจะกลายเป็นเสียงที่สั่นสะเทือนวงการเพลงป๊อปไปตลอดกาล Cher และ Sonny Bono เจอกันในครั้งแรกในปี 1962 ในลอสแอนเจลิส ตอนนั้น Cher อายุเพียง 16 ปี ที่เพิ่งลาออกจากโรงเรียนและย้ายมา LA เพื่อตามหาความฝัน ส่วนซอนนี่อายุ 27 ปี ก็กำลังทำงานเป็นเด็กฝึกงานและคนวิ่งเต้นให้ฟิลสเปกเตอร์โปรดิวเซอร์ชื่อดัง ในตอนแรก Cher ไม่มีที่ไปและไม่มีเงิน ซอนนี่จึงเสนอให้เธอไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของเขาในฐานะแม่บ้าน โดยทำหน้าที่ทำความสะอาดและทำอาหาร แลกกับที่พัก ซึ่งในช่วงแรก ซอนนี่บอกว่าเขาไม่ได้พิศวาสเธอเลยแม้แต่น้อย แต่ความใกล้ชิดทำให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปเป็นความรักในที่สุด หลังจากนั้นไม่นาน โลกได้เห็นคู่หูที่ทรงอิทธิพลที่สุดคู่หนึ่งของยุค ซอนนี่ and Cher ไม่ได้แค่ร้องเพลง แต่เปลี่ยนโฉมหน้าโทรทัศน์อเมริกัน ผ่านรายการวาไรตี้โชว์ที่ผสมผสานเสียงเพลงและความตลกขบขัน Cher คือหัวใจของโชว์ เธอคือคนที่จิกกัดสามีด้วยไหวพริบเฉียบแหลมต่อหน้ากล้อง แต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้น เธอค่อยๆ หายไปในเงาของคนที่โลกเรียกว่า สามี โลกเห็นภาพคู่รักที่สมบูรณ์แบบ แต่เบื้องหลังแสงไฟคือกรงเหล็ก Sonny Bono สร้างเธอขึ้นมา แต่เขาก็ขังเธอไว้ด้วยสัญญาที่อยุติธรรม Cher ในวัยสาวไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเซ็นเช็คตัวเอง เธอทำงานตัวเป็นเกลียว แต่มีหุ้นในบริษัทแค่ 0%ในขณะที่สามีถือไว้คนเดียวเกือบทั้งหมด เพราะความต่างของวัยที่มากถึง 11 ปี และการที่ซอนนี่เป็นคนสร้างอาชีพให้เธอทำให้ Cher ในวัยเด็กมองซอนนี่เป็นเหมือนทุกอย่างในชีวิต ทั้งพ่อ พี่ชาย ครู และคนรัก ความสัมพันธ์แบบผู้ปกครองกับเด็กนี่เอง ที่ทำให้ซอนนี่รู้สึกว่าเขามีสิทธิ์ขาดในการควบคุมชีวิต และทรัพย์สินของ Cher จนนำไปสู่การเอาเปรียบ หลังจากที่ทนมีชีวิตแบบนกน้อยในกรงทองที่ไม่มีแม้แต่เงินในบัญชีตัวเองมานาน ในที่สุด Cher ก็ตัดสินใจฟ้องหย่าอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 1974 โดยเธอให้เหตุผลที่ช็อกโลกในขณะนั้นว่า เธอต้องตกอยู่ในสภาวะทาสโดยไม่สมัครใจ ประโยคนี้รุนแรงมากในทางกฎหมายอเมริกา เพราะเธอกำลังบอกโลกว่า ซอนนี่ไม่ได้รักเธอแบบภรรยา แต่เขาปฏิบัติกับเธอเหมือนแรงงานทาสที่เขาเป็นเจ้าของสัญญาจ้างแต่เพียงผู้เดียว ซอนนี่ไม่ยอมปล่อยบ่อเงินบ่อทองของเขาไปง่ายๆ เขาฟ้องกลับ Cher เป็นเงิน 13 ล้านดอลลาร์ โดยอ้างว่าการที่เธอเลิกกับเขาทำให้เขาเสียรายได้ และเธอละเมิดสัญญาที่เขาเป็นเจ้าของตัวเธอ ช่วงนั้น Cher ตกที่นั่งลำบากมาก เธอถูกระงับไม่ให้รับงานเดี่ยว เธอไม่มีเงินติดตัว ซอนนี่อายัดบัญชีทั้งหมด ในที่สุดในปี 1975 การหย่าก็สิ้นสุดลง Cher ยอมทำสัญญาสุดโหดเพื่อได้อิสระ เธอต้องยกทรัพย์สินเกือบทั้งหมดให้ซอนนี่ และตกลงที่จะทำงานเพื่อใช้หนี้ก้อนโตที่เกิดจากการยกเลิกโชว์ร่วมกัน เมื่อชีวิตคู่สิ้นสุดลง โลกคาดการณ์ว่าอาชีพของ Cher จะจบลงเช่นกัน แต่แทนที่จะหายไป เธอกลับเกิดใหม่ เป็นศิลปินเดี่ยวที่เปรี้ยว กล้า และอันตรายที่สุดเท่าที่ป๊อปเคยเห็น แม้ในกระเป๋าจะแทบไม่มีเงิน แต่เธอมีชื่อของเธอคืนมาแล้ว เธอเริ่มรับงานโชว์ที่ลาสเวกัส ขยันทำงานทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีซอนนี่เธอก็รอด และจะรอดได้ดีกว่าเดิมด้วย
Tell me what you come here for, girl. You get up at your bags and leave.
ในช่วงปลายปี 70 วงการเพลงเริ่มมองว่าเธอเก่าและขาลง แถมซันนี่เคยบอกเธอเสมอว่า เธอเล่นหนังไม่ได้หรอก เธอเป็นนักร้อง และเธอต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของฉัน Cher ตัดสินใจทำสิ่งที่คนทั้งฮอลลีวูดหัวเราะเยาะ คือการทิ้งแสงสีที่ลาสเวกัส แล้วย้ายไปนิวยอร์กเพื่อเรียนการแสดงที่ The Actors Studio เธอต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ ยอมรับค่าตัวถูกๆ ในละครเวทีบรอดเวย์ เพียงเพื่อพิสูจน์ว่าเธอมีของ จนกระทั่งผู้กำกับไมค์นิโคลส์มองเห็นอะไรบางอย่างในตัวเธอ และมอบบทใน Silkwood 1983 ให้ ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เธอพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า นกที่หลุดจากกรงกำลังจะกลายเป็นพญาอินทรี
I love you, Ken.
Was lost, but now.
ในปี 1985 Cher แสดงนำในเรื่อง Mask และได้รับคำชมมหาศาล
I had dug his grave every time one of you geniuses told me he was going to die. I'd be in China by now.
Rusty Dennis never listened to the fact.
แต่คณะกรรมการออสการ์กลับไม่แม้แต่จะเสนอชื่อเธอเข้าชิง เพราะลึกๆ วงการหนังยังเหยียดว่าเธอเป็นแค่นักร้องแต่งตัวประหลาด Cher ไม่เสียใจร้องไห้อยู่บ้าน แต่เธอกับบ๊อบแม็กกี้ ดีไซเนอร์คู่บุญ วางแผนตบหน้าคณะกรรมการด้วยแฟชั่น เธอปรากฏตัวในงานปีนั้นด้วยชุด Black Mohawk ชุดนั้นคือการบอกว่า พวกคุณไม่ส่งชื่อฉันชิงใช่ไหม ได้ งั้นฉันจะแต่งตัวให้เด่นกว่าคนที่ชนะ และฉันจะทำให้ทุกคนในงานนี้ดูจืดชืดไปเลย นี่คือการขโมยซีนที่แสบสันที่สุดในประวัติศาสตร์ออสการ์ แต่พิกัดความสะใจมาถึงขีดสุด ในวันที่ 11 เมษายน 1988 เมื่อชื่อของ Cher ถูกประกาศว่าชนะนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจาก Moonstruck ในคืนนั้น เธอไม่ได้มาเพื่อประท้วงเหมือนปี 86 แต่เธอมาเพื่อรับมงกุฎ เธอสวมชุดซีทรูลูกไม้สีดำบางเฉียบที่ปักเลื่อมอย่างประณีต โดยบ๊อบแม็กกี้ มันคือชุดที่สื่อว่า ฉันไม่มีอะไรต้องปิดบัง และฉันยืนอยู่ตรงนี้ด้วยความสง่างามของตัวเอง วินาทีที่เธอถือตุ๊กตาทองไว้ในมือ มันคือการตบหน้าทุกคนที่เคยขัดขวาง ตบหน้าซันนี่ ผู้ชายที่เคยถือหุ้นชีวิตเธอ 95%และบอกว่าเธอทำไม่ได้ ตบหน้าวงการหนัง ที่เคยตราหน้าว่านักร้องพลาสติกอย่างเธอไม่มีทางแสดงหนังถึงขั้นออสการ์ ตบหน้ากาลเวลาในวัย 47 ปี เธอพิสูจน์ว่าชีวิตผู้หญิงเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
I'm really, really happy. I'd like to thank everyone I worked on with the movie. They were really
กราฟชีวิตของ Cher ไม่เคยเป็นเส้นตรง ในยุค 90 เธอเผชิญช่วงตกต่ำ ถูกล้อเลียนเรื่องศัลยกรรม และความพยายามที่จะไม่ยอมแก่ คำตอบของเธอแข็งกร้าวและกลายเป็นตำนาน ฉันทำศัลยกรรมแล้วไง ถ้าฉันอยากเอาหน้าอกไว้ที่หลัง มันก็เรื่องของฉัน และในปี 1996 เธอไปออกรายการกับเจนพอลลี่ และเล่าถึงบทสนทนากับแม่ว่า ลูกรัก ลูกควรจะเพลาๆเรื่องความแสบลงบ้าง แล้วหาผู้ชายรวยๆสักคนแต่งงานด้วยได้แล้วนะ และเธอก็ตอบแม่ว่า แม่คะ หนูนี่แหละคือผู้ชายรวยคนนั้น
Sweetheart, one day you should settle down and marry a rich man. And I said, Mom, I am a rich man, you know?
ประโยคนี้ไม่ใช่แค่คำคมเท่ๆ แต่มันคือการชำระแค้นต่อประวัติศาสตร์ ที่เธอเคยถูกซันนี่โกงจนเหลือหุ้นในบริษัทชื่อตัวเองเพียง 0%จากเด็กสาวที่ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเซ็นเช็คซื้อแฮมเบอร์เกอร์กินเองในวันนั้น เธอใช้ความพยายาม และสู้จนกลายเป็นเจ้าของอาณาจักรที่ร่ำรวยด้วยลำแข้งตัวเอง 100%เธอพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ผู้หญิงไม่ต้องรอให้ใครมาสร้างมงกุฎให้ เพราะเธอสามารถขุดเพชรมาสร้างมันได้ด้วยตัวเอง และความแค้นที่หอมหวานที่สุดก็มาถึงในปี 1998 ในวัย 52 ปี วัยที่วงการเพลงพร้อมจะเขี่ยผู้หญิงทิ้ง Cher กลับทำลายกำแพงกาลเวลาด้วยเพลง Believe เธอไม่ได้แค่สร้างเพลงฮิต แต่เธอปฏิวัติภาษาของดนตรีป๊อปด้วยการนำ Auto-Tune มาใช้ในฐานะงานศิลปะ จนโลกต้องบัญญัติศัพท์ว่า Cher Effect Believe ทะยานขึ้นอันดับหนึ่งในกว่า 20 ประเทศทั่วโลก ส่งให้เธอกลายเป็นศิลปินหญิงอายุมากที่สุดในตอนนั้น ที่ครองแชมป์บิลบอร์ดฮอต 100 อย่างสง่างาม เป็นการประกาศกร้าวว่า ตราบใดที่เธอยังมีลมหายใจ บัลลังก์นี้ก็ไม่เคยว่างลงสำหรับคนอื่น
Do you believe in life after love? I can feel.
หลังปี 2000 Cher ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว เธอกลายเป็นสถาบันที่ยังมีชีวิต เป็นไอคอนที่เลือกจะใช้ชีวิตอย่างอิสระและซื่อสัตย์กับตัวเอง เธอเชื่อมต่อกับคนรุ่นใหม่ ผ่านความจริงใจบนโซเชียลมีเดีย เสียงหัวเราะ และการไม่กลัวที่จะพูดความจริง แม้เวลาจะผ่านไปหลายทศวรรษ เธอยังคงยืนบนเวทีด้วยพลังที่ไม่ลดลง เธอสอนโลกให้รู้ว่าการแก่ตัวอย่างมีสไตล์ ไม่ใช่การพยายามทำตัวเป็นเด็ก แต่คือการไม่หยุดเรียนรู้ และไม่ยอมให้ตัวเลขในใบแจ้งเกิดมาเป็นกรงขังขัดขวางความฝัน วันนี้ในวัย 79 ปี Cher ยังคงพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่เสมอ เรื่องราวความรักกับแฟนหนุ่มรุ่นน้องที่สื่อพยายามจะทำให้เป็นประเด็นสำหรับ Cher มันไม่ใช่เรื่องชวนตกใจเลยสักนิด แต่มันคือการประกาศเอกราชครั้งสุดท้ายว่า กติกาของโลกใบนี้ใช้กับผู้หญิงอย่างเธอไม่ได้ เพราะเมื่อคุณเป็นเจ้าของอาณาจักรที่สร้างมาด้วยหยดเลือดและหยาดน้ำตาของตัวเองแล้ว คุณจะเลือกใครมาเคียงข้างบัลลังก์ก็ได้ ตามที่ใจคุณต้องการ เรื่องราวของ Cher จึงไม่ใช่แค่บทเรียนของผู้หญิงที่สู้ชีวิต แต่คือคัมภีร์ของทุกคนที่เคยถูกตราหน้าว่าไม่เหมาะกับโลกใบนี้ หรือแปลกแยกเกินไป เพราะสุดท้ายแล้ว ความแตกต่างที่โลกเคยมองว่าเป็นจุดอ่อน คือสิ่งเดียวที่ทำให้มนุษย์คนหนึ่ง กลายเป็นอมตะ ตราบใดที่โลกนี้ยังมีเสียงดนตรี และมีความกล้าที่จะเป็นตัวเองอย่างสุดทาง เราจะยังคงเห็น Cher ยืนตระหง่านอยู่บนยอดหอคอยของวัฒนธรรมป๊อปเสมอ เหนือทุกกาลเวลา เหนือทุกคำสบประมาท และเหนือทุกกฎเกณฑ์ Long live the Queen. Long live Cher. ขอบคุณที่รับชมจนจบ ถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวของศิลปินคนไหน คอมเมนต์ชื่อไว้ด้านล่างได้เลย แล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวของศิลปินคนต่อไป